สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้นะคะ วันนี้นะคะน้องฝนจะพาไปดูนี่ค่ะ ตัวไททันนะคะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ ราคาสีดำนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวก็จะเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องฝนจะพาไปดูนะคะ ด้านหน้านะคะ เราแต่งกันแบบไหนบอกบอกเลยคันนี้คือแบบสุดจริงหล่อจริงนะคะคันด้านหน้านะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะรถสีดำนะคะ ก็จะติดเป็นตัวอักษรไททันสปอร์ตตรงนี้เข้าไปให้นะคะรถสีดำเราจะติดให้ลูกค้าเป็นสีบรอนซ์สีโครเมียมหรือว่าเป็นสีแดงนะคะ เพื่อที่ว่าตัวอักษรมันจะได้ดูเด่นขึ้นนะคะมันจะได้ตัดกับตัวสีรถนะคะ ส่วนตัวกระจังหน้าดำตรงนี้นะคะสามชิ้นก็จะทำเป็นดำเงาให้นะคะนี่นะคะโลโก้นะคะตัวนี้มองมาคือแบบเด่นตัดแดงดำไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเดิมๆนะคะจะเป็นสีโครเมียม แต่ลูกค้า request มาขออยากได้เป็นสีแดงนะคะ เราก็จัดให้เลยนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะตัดกับตัวเนี่ยค่ะดำแดงป้ายแดงชุดแต่งนะคะ แล้วก็มาดูมาดูชุดแต่งด้านล่างอีกนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งตัวนี้นะคะจะเป็นของ e x t e m e r นะคะตัวนี้นะคะของ บี บี ที นะคะเป็นของสีดำเงาหูหลอกสีแดงเหมือนกันนะคะ สวยเหมือนกันค่ะคันนี้ แล้วก็ครอบคิ้วโครเมียมครอบไฟตัดหมอกครอบไฟหน้านะคะ ก็ใส่เป็นดำเงาให้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อหรือว่าสี่ล้อท็อปสุดนะคะ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สี่จุดนะคะแล้วก็ตัวกล้องหน้าตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราฝนจะพาไปดูด้านข้างกันต่อนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งเพิ่มเติมกันแบบไหนตรงไหนกันบ้างนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อตรงนี้ คิ้วล้อก็จะใส่เป็นตัวดำเงาแบบมีหมุดนะคะนะคะ แล้วก็ตัวล้อนะคะ ลายฮิตสุดนะคะตัวนี้คือใส่รุ่นไหนสีไหนก็สวยนะคะ ลายดอกไม้พร้อมยางมอนเตอร์ เอ ที สอง นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาขอเป็น เอ ที สอง นะคะ ดอกยางแน่นๆหนึบๆนะคะ ใช้ได้นานๆทนๆยาวๆกันไปเลยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ครอบกระจกข้างตรงนี้นะคะ ใส่ดำเงาเข้าไปให้ คิ้วกันศาสตร์นะคะราวหลังคาใส่เพิ่มเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือเปิดครอบมือดึงดำนะคะ แล้วก็สาดลายโคนนะคะคันนี้สาดลายโคนไททันมิตซูบิชิมอเตอร์สาดเข้าไปให้ถึงด้านหลังนะคะ แล้วก็บันไดข้างสีดำนะคะดำเงานะคะมาด้านหลังค่ะ มองกันมาด้านหลัง คือสปอร์ตดุดันเลยนะคะคันนี้ใส่ตัว roll bar เหล็กนะคะของ Outlander นะคะ ใส่เข้าไปให้เนี่ยค่ะ สวยแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ ยาวๆกันไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ ดูล้อดูคิ้วขึ้นมามันจะดูแบบเข้ากันเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มากันที่ด้านหลังต่อ ด้านหลังตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวครอบดำเงาเข้าไปให้นะคะ มันจะมีลวดลายให้นะคะ ตรงนี้คือสวยสวยงามจริงๆค่ะเนี่ยค่ะสามชิ้นนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาคือจะมีเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเป็นตัวขับสี่นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันหน้าหลังนะคะ ครอบมือเปิดท้ายนะคะดำเงาตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปให้เดิมๆจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ลายโคนมา ตรงนี้นะคะ สีเดิมเขาก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ใส่เข้าไปให้เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวนะคะน้องฝนจะพาไปดูด้านในนะคะว่าออปชั่นของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ คือเปิดเข้ามาด้านในเลยนะคะ ตัวนี้เปิดเข้ามาเลยจะเจอเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังสี่ก้านมัลติฟังก์ชันควบคุมเกียร์บนพวงมาลัยได้นะคะ บวกลบได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ระบบล็อกความเร็วนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยนะคะ ปุ่มรับสายวางสายได้จากบนพวงมาลัยเลยนะคะ ปุ่มสตาร์ทให้ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็กระจกเขาตรงนี้จะเป็นกระจกปรับแสงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าให้นะคะ หน้าจอนะคะ รองรับ Apple CarPlay ให้นะคะ ส่วนแอร์นะคะจะเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะคะ แยกอุณหภูมิได้ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้นะคะ แล้วก็มีระบบตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเตือนจุดอับสายตา มีระบบ Diff Lock ให้นะคะ สามารถขับเคลื่อนได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้หก สปีดค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ Stop and Go ระบบจอดดับนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สามารถปรับเปลี่ยนได้จากสองล้อสี่ล้อ สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ทุกสภาพถนนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูตอนหลังกันหน่อยนะคะ ว่าตอนหลังตัวนี้มีพิเศษจากตัวอื่นยังไงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นระบบหมุนเวียนอากาศนะคะ จากด้านหน้ามาสู่ด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะทำให้ด้านหลังดูเย็นสบายขึ้นนะคะ สามารถเปิดปิดได้จากด้านหลังหรือว่าด้านหน้าได้เลยนะคะเนี่ยค่ะแอร์เขาก็จะออกมาลมก็จะออกมาจากทางนี้นะคะเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ลูกค้าบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่ามันเป็นแอร์แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ มันเป็นระเบียบระบบหมุนเวียนอากาศ คือคือดึงอากาศจากด้านหน้ามาปล่อยให้ภายหลังนะคะ เพื่อจะได้เย็นสบายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ มีอะไรพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เราใส่เข้าไปให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราฝนจะเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวโช้คนะคะ ผ่อนแรงด้านหน้ากระโปรงหน้านะคะ คือผู้หญิงก็สามารถเปิดได้สบายนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เราเราดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ผลักขึ้นเบาๆนะคะ มันจะมีโช้คของมัน แล้วก็ช่วยผ่อนแรงเราขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะโช้คตรงนี้นะคะสองข้างเราใส่เข้าไปให้จะเป็นของ Carry Boy นะคะ ใส่เข้าไปให้เลยสองข้างนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นได้ง่ายสบายโดยที่ไม่ต้องแบบใช้แรงเลยนะคะเวลาปล่อยลงนะคะ ก็ดึงลงแรงๆแล้วก็ปล่อยลงอย่างนี้ได้เลยนะคะ ปิดได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงด้วยเหมาะสะดวกใช้งานสบายได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนต้องขอฝากช่องนะคะ มิซูจัดให้นะคะ ทั้งทางเพจ Facebook YouTube นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปขึ้นพิมพ์เข้าไปว่ามิซูจัดให้มันก็จะขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปใต้คลิปทุกคลิปนะคะ น้องฝนจะมีลิงก์ไลน์มีเบอร์โทรนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่า อยากจะสอบถามปรึกษาเคสนะคะ สามารถ add ไลน์น้องฝนเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีตอบให้ทุกคำถามนะคะ แล้วก็ในส่วนของโทรมาหรือว่าไลน์มาน้องฝนจะเป็นคนตอบเองทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวไททันหล่อๆคันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ